สำหรับต่อนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับการเจริญพระกรรมฐานต่อไปนี้ขอให้ชื่อว่าเป็นคำสอนในระหว่างเข้าบรรษา2521 จะได้ทบทวนกันมาตั้งแต่ต้นเป็นตามลำดับไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพิสูจน์แล้วจากคำสอนที่สอนมาในอันดับแรกๆยังเห็นว่าบรรดาพิสุสมณีน,นอุมบาสุกอุมบาสิกาที่รับฟังคำสอนกันมาตั้งแต่ต้น แล้ก็ยังมีปฏิบัติธรเรื่องอารมใจที่เข้าถึงไม่สมควรแก่แการคาคำสอนเพราะว่าเวลาการผ่านมามากก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังบูชากิเลสอยู่เป็นอย่างหนะักทั้งนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาอย่างยิ่ง เพื่อาการรักการรับอบรมในการเจริญพระกรรมฐานก็ดีการอุทิศตัวเข้ามาอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาก็ดีเวลาการผ่านมานับเป็นปีแม้แต่ฌานโลกีเบื้องต้นคืออุปจารสมาธิก็ไม่สามารถจะทรงได้ เป็นที่น่าเสียดายเพราะการเวลาที่ผ่านไปอย่างยิ่งเช่นั้นต่อเตกนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุรสมนเณนียังมีความตั้งใจดีอย่าบูชากิเลส เราอุทิศตนเข้ามาในขอบเขตในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกระเชศเพื่อหวังความดีความจริงคำสอนต่างๆที่มีมาแล้วครบทนภิกสุบางรุ่นรับคำสอนมาหลายๆรอบซึ่งเป็นที่น่าสิ้นใดยอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงซึ่งยังเป็นผู้ครองเรือนอยู่สามารถก้าวหน้านเลยท่านไปมากอาการอย่างนี้เป็นที่น่าระอายมากเพราะว่าเราเป็นสาวกของค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเราเป็นปูชนิยบุคคล แต่ก็ทำกำลังใจของตนไม่คู่ควรกับปฏิเวตาที่เขาควรจะแก่การบูชานับตั้งแต่วัดนี้เป็นต้นไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจยังประกอบไปด้วยกิเลสมิได้มุ่งหมายความดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชต ผมจะให้โอกาสท่านอีกวาระหนึ่งถ้าคำสอนนี้ผ่านพรรษาไปแล้วท่านทั้งหลายยังเอาดีทางกำลังใจไม่ได้ตามสมควรอันนี้ก็ต้องขอรัตนาท่านศึกออกไปจะขอบเขตของพระพุทธศาสนาเพราะว่าท่านเป็นอภัพพระบุคคลไม่ควรจะผ้ากาสาวพัด แม้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เช่นเดียวกันระเบียบวิในัยใดๆของสำนักมีอยู่แต่สแสดงถึงอาการไม่เคารพในคำสั่งสอนขององค์งสมเด็จพระบรมครูเื้อฝ่าฝืนระเบียบปฏิบัติก็อย่าขอเชิญท่านกลับไปบ้านของท่านไปปฏิบัติให้สบายใจตามอัตยาศัย อันนี้เพราะว่าท่านไม่คู่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนาต่อแต่นี้ไปก็มาตั้งใจกันเสใหม่อบรมใจกันให้ดีความจริงการเจริญพระกรรมฐานนี้เป็นการเจริญเพื่อทรงสติสัมปชัญญะและก็เป็นการเจริญให้มีหิริละโอตปะ คือมีความระอายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วแต่ถ้าว่าเรายัางขืนคบความชั่วอยู่ก็สแสดงว่าทำตัวไม่คู่ควรกับขอบคิดของพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นอรชีมีใจด้านเกินไป ถ้ามีอาการอย่างนี้อารมณ์ใจไม่แจ่มใสเราจะเข้ามาบวดในพระพุทธศาสนาเพื่อประโยชน์อะไรเสียเวลาประกอบกรรมความเลวของท่านของเราในสมัยเป็นครวญวัต่อที่นี้ไปขอท่านทหลายจงตั้งใจสดับเมื่อฟังแล้วก็ต้องจำ จะจำได้หรือไม่ได้ก็ต้องถือว่าจำได้เมื่อจำได้แล้วก็ต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ขึ้นชื่อว่าคำว่าให้อาภัยซึ่งกันและกันไม่มีเราพระพุทธศาสนาต้องการคนดี ตัวอย่างพระองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสัาสัมมาสัพพุทธเจ้ยายังสวงพระชนอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่เคยงอ้อคนเลวอย่างไพชันนะซึ่งเป็นชายชาตินำองค์สมเด็จพระบรมโลกปน,นาดออกสู่มหาพิเนสกรม แต่ว่าประชัน,นะมาบวชเข้ามาแล้วเป็นคนเลวองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเหลียวแลและในตอนหลังก็สั่งให้สงลงพรม,มทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยนี่เป็นตัวอย่างจงอย่าถือว่าเข้ามาเป็นพระแล้วผู้บังคับบัญชาจะต้องประคับประคองง้ออยู่เสมอ คนประเภทนี้ไม่มีใครเขาต้องการจะงอกันเพื่อประโยชน์อะไรเขาเอาใจกันแต่คนดีเท่านั้นคนเลวมีหน้าที่อย่างเดียวจะขับไล่ไปนอกสถานที่การที่เราจะปฏิบัติความดีในอันดับต้นวันนี้เราพูดกันต้นจริงๆ เรียกว่าขึ้นกอกันจริงๆตามที่โบราณอาจารย์พระอาจารย์ต่างๆนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงมาสืบสวนกันเป็นลำดับอันดับแรกองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำ ให้นักเจริญพระกรมฐานทรงอนาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าในมหาสติประฐานาสูตรพระพุทธเจ้าทรงหยิบเอาอนาปานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนถ้าอนาปานุสติกรรมฐานไม่ดีแล้วองค์สมเด็จปะชินวร ก็ไม่นํายกขึ้นมาให้ปฏิบัติก่อนเป็นอันดับต้นของกรรมฐานอื่นๆต่น <c oughs> นี้สําหรับอนาปานนสติกรรมฐานก็หมายถึงว่าการกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เรื่องนี้เราพูดกันมาหลายพันครั้งปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ดูเหมือนว่าจะพูดทุกวันจำกันได้หรือเปล่าสำหรับท่านผู้เก่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็คุณจะเข้าใจไว้ด้วยอย่าถือว่าเป็นผู้มาใหม่จะมาใหม่ขนาดนี้ก็ดีใหม่ที่หลังก็ดีคำสอนใดก็ตามทีที่สอนไป้แม้แต่สอนก่อนก็ต้องถือว่ารู้คำสอนนี้ เว่าคนถ้าไม่หวังดีจงอย่ามาอยู่ที่นี่จะตอบใช้คำว่าไม่รู้อยู่ก่อนนั้นไม่ได้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ใช้คำว่าไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบระวินยัยมีฟังกันไว้ทุกวัน สำหรับท่านที่บวชเก่ากลับทําตาเป็นตากระทูหูเป็นหูกระทะไม่สนใจกระเบียบวินัยที่กล่าบไปแล้วนั่นเป็นความเลวที่สุดของท่านจงมีความสำนึกตัวไว้ด้วยว่าเราเลวเกินกว่าที่ใครเขาจะคบเราได้ แน่น,นอกจากนั้นความเลวของท่านผู้เก่าที่มีอยู่ยังไม่ยิ่งไปกว่านี้ซึ่งได้รับรายงานจากคนภายนอกที่คนคนจะเชื่อได้อันนี้ก็จะยกกันไปรู้ตัวจงกลับใจกลับความประพฤติเสียถ้าไม่กลับใจไม่กลับความประพฤติเพิ่งรู้สึกเถ่าว่าไม่ช้าท่านก็ต้องออกไปจากที่นี่ พราะว่าจะต้องปฏิบัติตามปฏิบัติธาขององค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระวักะลิไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมเป็นผู้นั่งฟังธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล้ชิดทุกวันสิ้นเวลาสมปีแต่เทว่าพระวักกะลินี้ก็ไม่เคยได้อะไร สนใจแต่พระรูปพระโฉมก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระวักคะริไม่เอาไหนสมเด็จพระจอมไตรยเียงทรงตัดสินว่าไทยขับพระวักคะริออกจากสำนักนี่จงจำไปดูว่าสำนักในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งใจประคับประคอ,องคนเลวเขาประคับประคองกันแต่คนดีแม้แต่องค์สมเด็จปจิิาสีก็เช่นเดียวกัน่ขอบรรดาพิสศมณีน,นุมบาสกกุมบาสิกาทุกท่านจงรู้สำนึกตัวที่ใครเขาไม่ว่าไม่กล่าวไม่ติไม่เตียนเจะเพิ่งคิดว่าเขาต้องการเรา ความจริงนั่นเขานั่งดูจริยาของเราต่างหากว่าเราพอจะคลายความเลวลงบ้างหรือไม่ถ้าไม่คลายความเลวลงเพียงใดไม่ช้าความเลวที่เราทำไว้มันจะสะสมตัวแล้วก็จะไม่มีทางเลี่ยงมันใจผลต่อท่านเมื่อถึงเวลานสมควรความจริงเราให้อากาศกันมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ไปจงพยายามกลับใจทรงไว้ซึ่งความดีในอันดับแรกขอทุกท่านทั้งเก่าและใหม่เลวหรือดีกลับตัวกลับใจปฏิบัติตามนี้อันดับแรกที่สุด ให้ทุกท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานอย่าลืมนะผมแนะนำให้ท่านสนใจกับอนาปานุสติกรรมฐานผมไม่ได้บอกให้ท่านสนใจในเพลงละครใดๆไม่ได้สอนให้ท่านสนใจในความเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ได้สอนให้ท่านสนใจเป็นคนโลภมากละมโมภโลภมากในลาบสการะซึ่งเป็นจริยาที่มีการไม่สมควรพระประกอบอาชีพไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ทรงต้องการประกอบอาชีพก็เป็นความโลภเมื่ออยากจะโลภหวดเข้ามาในพระพุทธศาสนาทำไมยอยู่เป็นฆรวาสโลภโดยตามสบาย และก็ผมไม่ได้สอนให้ท่านตั้งใจในตั้งไว้ในความโกรธด้วยความพยบบายามการอิจฉาแลทิยาบุคคลอื่นแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็สามารถจะไปนินทานได้ทั้งทงี่ครูบาอาจารย์ไม่ได้ทําอะไรและร้อนตัวกันไปเองคิดว่าทำหาครูบาอาจารย์บีบบังคับส่วนน้นบ้างส่วนนี้บ้างดีก็ดดาชั่วก็ดดา อันนี้ไม่ได้เตือนท่านไม่ได้เตือนให้มีจิตคิดอย่างนี้และก็ไม่ได้สอนให้ท่านมีความหลงตัวเองเป็นสำคัญถ้ายัางนึกว่าท่านดีอยู่ก็แสดงว่าท่านเลวถึงที่สุดของความเลวใครบ้างปฏิบัติตามนี้ก็จำไว้ก็แล้วกันรู้ตัวไว้ ความจริงเขารู้กันมากแล้วทั้งพระทั้งครวัตชาวาชชบ้านกขารู้เกือบจะหมดประเทศแล้วถ้าตัวคนตัวเองยังไม่รู้ก็เร็วเกินไปสำหรับอนาปานุสติกรรมฐานผมขอแนะนำให้ทุกท่านใช้ทุกอิทยาบทที่ทรงอยู่จำไม่ดีดีนะ ถ้าว่าท่านใช้ทุกอิยาบทที่ทรงอยู่แล้วก็อารมณ์จิตมันเลี้ยวเข้าไปหาความเลวไม่ได้จะมีเวลาว่างเพื่อสร้างความเร็วตรงไหนจะกินอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะท,ทำการงานอยู่จะพูดจาปราศัยก็ดี ให้เอาใจของทุกท่านกำหนดจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจำได้ไหมนันกลองคิดดูทีเดยว่าถ้าเราเอาจิตไปจับอนาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติจิตมันไม่มีเวลาว่างจากการกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออก นวจิตดวงนี้มันจะเอารมณ์เลวมาจากไหนอากุศุนกรรมใดๆที่เขาจัมาเข้าแทรกจิตได้โปรดจำเป็นดูว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจงทำเป็นปกตินี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านเลือกเวลาทำ ขณะใดที่ใจของท่านยังตื่นอยู่แม้ตาจะหลับแต่ว่าใจยังตื่นอยู่ให้เอาจิตกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้เสมอเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกในด้านของมหาสติปัฏฐานสูตรเท่านี้ก็พอ รู้ไว้เสมอแม้แต่เวลาที่เราจะพูดจะคุยกันจิตใจก็ตั้งกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้ด้วยบางท่านคิดว่าจะเครียดเกินไปแต่อย่าลืมว่าผมทำมาแล้วมันไม่ใช่ของหนักของคนที่มีความประสงค์ดีกับตัวในยะเวลาใหม่ๆมัก็จะลืมบ้าง ถ้าเราตั้งใจไว้ทรงสติสมัมปชัญญะไว้ว่าเราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกคือให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ถ้าหากว่าจิต รู้สึกว่าจะว่างไปนิดหนึ่งถ้าเราจะกำหนดรู้จะพอนลมหายใจเข้าหายใจออกรู้สึกว่าจะว่างๆไปสำหรับท่านที่ต้องการภาวนาแม้แต่ท่านที่จริญม,มิปัสนายานก้าวไปสู่ระยะไกลเขาก็ไม่ทิ้งลมหายใจเข้าหายใจออกการจเจริญพพะกรรมฐานตั้งแต่เริ่มตน้นจึงกระทั่งจบความเป็นอรหรันต และก็ทรงความเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่ทิ้งลมให้ใจเข้าให้ใจออกแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสแก่สารีบุตรว่าสารีบุตตะดูก่อนสารีบุตรเราเองก็เป็นผู้มากพระด้วยนาปานุสติกรรมฐาน คำว่ามากกหมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเป็นปกติทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนาปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นกรรมฐาน,นระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานคลายอารมณ์เครียดของจิตใจ และก็เป็นกรนรมฐานใคลายอารมณ์เครียดทางร่างกายอาการเครียดทางร่างกายมีทุกขเวทนาเป็นต้นเราทรงอาชารในอนาปานสติกรรมฐานได้ก็คล้ายๆกับคนฉีดมอร์ฟินซึ่งเป็นยาระงปปรับปวดนี่เป็นยาระงับเวทนาอนาปานสติกรรมฐานจงทำให้มากจงยาละ ต่อที่นี้ไปเราจะสังเกตกันได้ว่าพระเนนองค์ใดก็ดีอุบาสกอุบาสิกาคนใดก็ดีที่พูดเลว็วทำเลวคิดเลวแสดงการเลวจะได้รู้ได้ว่าคนนั้นทิ้งการกำหน,นลดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกจำไว้ดีนะ ว่าปีต่อไปเทอยะต่อไปนี้มีความจำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียดต่อปฏิบัตานักเพราะว่าเวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกย่ำยีถ้าพระเนนอุบาสุกุมบาสีกาของเราไม่ดีมันก็พาพระพุทธศาสนาเศร้าหมองไปด้วย สำหรับอุบาสุกอมบาสีกาที่เข้ามาอยู่นี้จงรู้ตัวไว้ด้วยอย่าสร้างตนทำตนให้ผิดระเบียบวิน,นัยจะมาจากไหนไม่สำคัญมีฐานะเช่นใดไม่สำคัญมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวิน,นัยมีความสะอาดมาัธยัสถหมดจดไหม มีจริยาวาจาดีไหมถ้าไม่ดีเชิญไปได้ทันทีถ้าไม่ไปก็จะเชิญไปเรามาจะระวังคนที่ทำตัวทำใจเร็วๆนั่นไม่อยู่ <c oughs> ตอนนี้ไปถาก็าเห็นว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกมันว่างเกินไปก็ใช้คำภาวนาควบ คำรมวานาเป็นของไม่อยากเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทหากว่าทุกท่านมีความขยันมันเพียงได้การตั้งใจจริงพยายามกำหนดรูดลมให้ใจเข้า,าให้ใจออกไว้เป็นปกติและเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท นี่เวลาปีนี้เราสอนก็นจะพอกิดไม่อนุญาตในกระบบใดๆทั้งหมดอนุญาตกันตามใจนี่รู้สึกว่าจะเลอะเทอะเกินไประวังนะพระก,ก็ดีเนงก็ดีอมบาสุกอมบาสิกาก็ดีใครก็ตามท่านเลอะท่านเลอะเมลัยขับกันเมื่อน,นั้นไม่เลือกว่าเวลาเข้าพรรษาออกพรรษา ตอนนี้คบคนชั่วไม่ได้แล้วรู้ว่าการบีบรัดภายนอกบีบรัดเข้ามามากจำเป็นที่จะต้องกำจัดคนชั่วภายในให้หมดไปตั้งตัวตั้งใจทำความดีไว้ให้ดีและก็เมื่อบรรดาท่านหลายกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกอยู่อย่างนี้เป็นปกติ อะไรที่ไหนมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือฌานสมาบัติตั้งใจกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เสมอนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่พูดอยู่หรือว่ากินอยู่ก็ไม่ยอมละกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกถ้าพอใจในคำภาวนาก็ภาวนาไปด้วย อย่างนี้ฌานโลกีที่เพิ่งเกิดกับท่านในอันดับของฌานสี่อย่างเร็วที่สุดเพียงระยะหนึ่งเดือนทุกท่านจะทรงฌานสี่หมดถ้าจยาถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมขอพูดชัดๆว่าผมทำมาแล้วและก็ผมทำอย่างนี้เพียงแค่วันที่สของการอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ผมเองนี่แหละกับเพื่อนีสองคนเข้าถึงฌานสีด้วยกันทั้งหมดแล้วพวกท่านจะมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะไม่ได้ผมทำมาแล้วให้ที่ได้มาไม่ใช่ผู้พิเศษวิโสเอาจริงเอาจังตามคำสั่สอนของครูบาอาจารย์เท่านั้นและคนที่จะทรงจิตอารมณ์ทรงอยู่ในฌานเนี่ยเขาไม่โูดมาก ไม่รุมร่ามกับนําจของความรักไม่รุมร่ามกับน่ายของความโกรธไม่รุมร่า,กา,าม,ก,ม,มากับน่ายของความโลภไม่มีความหลงในตัวเองไม่แสวงหาทรัพย์สินนอกขอบเขตในความเป็นสมณนะ ไม่แสวงหาลาบโดยการขอไม่มีเขตจำกัดไม่ว่าใครต่อใครเห็นหน้าใครก็ขอด่าไอคนที่มีความโลภแบบนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นโจรและต้องไม่มีการค้าขายในใดที่เราอยู่ไม่อยู่ในฐานะแห่งความจำเป็นผลรายได้ถ้าจะได้มาในกรณีพิเศษผลนั่นต้องอยู่ในส่วนกลาง ไม่ใช่อาไปรวบรวมไม้เป็นสมบัติของตนนี่เราเห็นว่าคนที่ทรงชานเขามีความเรียบร้อยของจิตยอย่างนี้เราจะเป็นที่สังเกตได้แล้วก็ผู้ทรงชานจะเข้าสังคมใดๆก็าตามจะไม่มองดูความดีและความเลวเของบุคคลอื่นไม่ติใครจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อบคุคคลผู้มีคุณ ไม่อักตันยูต่อผู้มีคณแม้แต่ผู้มีคุณก็เป็นอินทาทั้งๆท,ที่เขายังไม่ทำอะไรกำลังใจอย่างนี้ไม่ใช่กำลังใจของผู้สงฌานเป็นกระเพกำลังใจของผู้มีสันดานเป็นสัตว์นาบายภูมิเอาละต่อที่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจกำหนดรูด้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกกว่าโทที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะตลอดชีวิตที่ท่านโบวชอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นองค์ฟ้าพระโกศองค์สมเด็จพระบรมคููอะไรสำหรับวันนี้การเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกและควบคู่กับคำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึก,กว่าพุทเวลาใ,ใจออกนึก,กว่าโธจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควร